นี่สมเกียรติได้ข่าวว่า skin ลิงมาใหม่เหรอ
จริงๆก็ skin เก่าแหละเอากลับมารีขาย
รีขายหลายรอบมากนะ skin นี้สงสัยคนเขาชอบ
ไม่รู้จักนิยามนี่เหรอต่อให้เป็นลิงอยู่ในเกมไหนมันก็เท่ซุนหงอคงอายุเนอะ
เออทำไปเล่นไปเรามั่งมีเกือบทุก skin เลยนะขาดแค่ skin เดียวเองนะเนี่ย
ถ้าถามว่าเล่นเป็นไหม
เฮ้อทำไงได้สมัยก่อนตังเยอะซื้อไว้ก่อนผ่อนทีหลัง
skin ต้องมามาม่าต้องมี
ระดับมิลาคุง miracle ultimate มีมั่งให้หมด
ถ้าถามว่าเล่นไหม
เฮ้อและสาเหตุที่เรามาทำคลิปลิงในวันนี้เพราะเมื่อวานเราได้ลิงแบกลิงแบกน้องฉีเดียนะพูดเป็นเล่นไป
โอ้ยคนเล่นลิงเมื่อวานละโกงจัดเลยเติมดวงมาไงไม่รู้ว่าลัทธิอะไรพระถามสังจังหรือเปล่า
ที่เพจพ่อมด Clever Pay เขารับเติมดวงเปล่าวะ
ได้ข่าวว่ามีการปล่อยปลาอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยก็เอาปลาที่เขาปล่อยได้ระดักจับมาใหม่แล้วก็มาวนซับอยู่แบบเนี้ยคิดว่ามันเติมดวงได้ป่าวะ
ที่พูดมาเมื่อกี้มันเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนียวเลยนะเนี่ย
กูกะไว้ได้เชียวเมื่อวานไอ้ดุกจ้างทนาย
ถ้ากูเดาไม่ผิดทนายเนี่ยปลาช่อน
อืมปลาชะโด
มาง่ายผิดไปนิดเดียวเองเอาละเริ่มเกมกันเถอะ
โอเคโทษทีลืมไปเลยว่าเคยมีเกม
แต่คือแบบว่าก็ว่านะมึงขอเวลาแป๊บนึงว่ะรูปโปรไฟล์บ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่เข้ากับเราสุดๆได้เวลาเปลี่ยนแล้วบ้างเพื่อน
ใช่แบบนี้ต้องได้เวลาเปลี่ยนและรูปโปรไฟล์บ้าบอคอแตกเลยเนี่ย
นี่สมศักดิ์รู้หรือเปล่าว่าเพจพอบอกว่าเพจมีกิจกรรมด้วยนะอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะไม่ต้องจริงจังก็ได้
เอาเหรอไม่ได้จ้างเหรอไม่เอาเป็นว่าสตรีมเมอร์ที่จะไปงาน ที จี เอส คือใครกันนะโอ้ยตื่นเต้นจังเลย <laughs> ไม่จ้างจริงดิ
จริงๆเขาไม่ได้จ้างเอาเป็นว่าสามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้าทายถูกก็รับไปเลยของรางวัลมากมาย
ฮะเป็นไงรูปใหม่
โคตรแจ่ม
สาวไหนเห็นเป็นต้องกรี๊ดอะ
ทางเปลี่ยวๆเดินกลับบ้านเจอคนแบบนี้เฮ้ย
อบอุ่นหัวใจเลยทีเดียวจ้ะ
ยูเซนโบยูเซนโบเหอะกูว่าสาวสับตีนแตกแซงยูเซนโบกูไปเลย
สมกับเป็นพวกเราจริงๆมากอัจฉริยะการเลือกรูป
อัจฉริยะสุดๆ
ก่อนที่จะรอคนอื่นมาเปิดกูเปิดตัวเองก่อนเลย
แกงเมนคนอื่นไปเยอะแล้วกูแกงตัวเองมากเลยพวกโตแมงโลกจิตเจ๊ยยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์คลี่แต่งไฟอาร์ จี บี ที แต่ละทีกูนึกว่าสกิด
อ้าวคลิปนี้คลิปลิงเหรอกูลืมไปแล้วนะเนี่ย
ส่วนกูลืมไปแล้วว่าเราทำคลิปด้วยซ้ำเว้ย เจ๊ยฝ่ายตรงข้ามไม่ไปเอา buff แดงแล้วแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา buff แดงฝ่ายตรงข้ามก็ได้เจ๊ยแค่นี้ไม่สะออนหรอก มาไงมียามเฝ้าอยู่เสียแค่ buff แดงไปไม่เป็นไรหรอกมั้งขอแค่ได้คิดแต่งมาก็พอ
โคตรน่าสงสารเลยปลอบใจตัวเอง
เจี๊ยกฮูแคร์วะเมื่อสุดท้ายเราได้มังกรมาหัวต้องมาก็ตีขี้แตกดูยศขี้แตกเอากูมาตรงนี้แหละ ด่ารู้จักสมุนไพรแตกไม่เพื่อนลิง ของโคตร Wait a minute นะเจี๊ยกด้านบนนั้นใบก้อนบวกแล้วแบบนี้ต้องไปแจมเลยเจี๊ยกดูอยู่โนรูนขี้แตกขี้แตก มางักไม่ติดเลยเหรอวะฮาว
เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองเดินเดินเกิดไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกไม่ฟัง ว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ภาพของฉันมันไม่น่ามองเราเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พี่ตื้อเกี่ยวตัดยา มหาลัยวัวชน
เจี๊ยกขอโทษด้วยนะสุก้าขอโทษแทนใน ไบคอนทีมตูด้วย
เฮ้ย
ได้อะถือสาเลยขอแค่สมุนไพรฉันก็ไม่มีศัตรูอีกต่อไปอะด้า
เจ้าเท้าเดินตามเงา จูงวัวชน คน
ว่าแต่สุสาบ่
กับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัว นั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีผมที่บัดซี่วัวชนที่ตายไป และวัวชนที่เป็นเพื่อนรู้ใจ มันเพิ่งตายไปในป้อมของเขา
ไม่ไหวเลยเจี๊ยกขี้ยังไม่มีไม่เป็นไรแต่ตอนนี้อยากจะบวกเหลือเกินอยากทดสอบรูนขี้แต่งรูนขี้แต่งตุ้มตามเปียกแอกกูแตก
ด่า ด่า ด่าวันนี้ ด่า ยำกับหม่อม ด่า ด่าของโคตรดี ยำกับหม่อม เขาเรียกว่ายำกับหม่อมกู
เจี๊ยกตอนนี้เจี๊ยกไม่รู้เลยว่าเจี๊ยกทำบ้าอะไรอยู่แทนที่จะไปฟาร์มหาเอ๊ะ
ด่า ด่าโอ้
ด่าแล้วมึงด่าแล้วมึงขับอะไรทั้งหนังว่าจะไม่หวนโตโลโตโลก็เกินไปโตโลเอ็กซิคิวแต่งของโตโลมันก็ทำเกินไปด่าด่าเฮียอะไรกูลิง
ย โอ้ย จุกจ้าบ่
เจี๊ยก
จ้าล่าสุดลิงมึงเอาของกูไปแล้วนะด่าโอกาสแล้วเชียวไวรัสใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ด้า ไม่ใช่แพนด้าแต่พันด้า
มึงหลอนอะไรนี่หมีแต่ที่แน่ๆมึงเซ็นตัวแน่ไวโอดูจะโดนขี้แต่งมาก
ยิง ยิง ยิง
ไปฟาร์มเอาขี้ก่อนเฮ้ยอีหนู
แต่เราก็มีถุงมือขี้ทั้งสามอันแล้วนะเจ๊ก
แล้วมันใช่ขี้ไหมล่ะ
ในที่สุดไฟดอลลี่เจ๊กกูก็ได้ขี้ติเคอร์แล้วมากเอ้ยได้เวลาเอาไปแต่ง
อ้าวฝ่ายตรงข้ามเตรียมตัวไว้เลยขี้ลิงกูมาแล้วรับรองมีหนาว
และพี่มาแล้วไงดูยูโนคลีแต่งนะเฮ้ยตรงนั้นทำอะไรกันเหรอดูยูโนคลีแต่ง ขี้แต่ง ขี้ ขี้แต่งขี้แต่ง
ด่า ด่า
เจี๊ยก
บ้องแต่ง
แต่งยังไงให้เบาขนาดนี้มากเลย กลายไปแล้วเมดอินไชน่า
ด่า ด่าก็แต่งนะแต่ด่าแต่งบ้อง ไม่แต่งไม่ไปเรียกบ้องไม่ได้ผิดกฎหมาย ดีกว่าขี้เยอะเลยด่า ยำกระหม่อมหลอนไปทีนึง
ไม่ไหวแล้วเว้ยเจ๊กได้เวลาใครก็ได้ตอนนี้ขี้แต่งมั่งขี้แต่งขี้
The World
ขี้
ทำไมทีคนอื่นเล่นแล้วมันดังเปี้ยเปี้ยขี้แตกปักปักมึงเล่นแล้วทำไมเป็นแบบนี้วะ
นั่นสิว่ากูไปทำอะไรมาว่าแต่ที่นี่นั่นดูอยู่โนขี้แต่งมั่งไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เลยขี้กูเนี่ยหรือเป็นเพราะกูเอาขี้แต่งไปเปลี่ยนจุกลมมาวะ
อะโชะนึง
เดี๋ยวระดาบคลิกมีจุกลมด้วยเหรอวะ
มันเป็นไปได้ยังไงที่มันไม่ค่อยแรงเลยว่าเจียงตีคีบเนี่ยขี้ขึ้นรัวๆตีคนเนี่ยเออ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 นี่อย่านะกูมีหลังหนแตงไล่แก
ด่า ด่ายำกระหม่อมด่า ด่า เราคนแต่งก็แต่งไปส่วนผมมีบ้องแต่งก็ไม่ใช่บ้องเฮ้ยมันผิดกฎหมายต้องเรียกว่าไม้ไผ่ ในการอุปโภคบริโภค แตง
มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าแต่งมาทั้งทีมันไม่เปี้ยงไม่ปังกับเขาไอ้นี่เริ่มเปี้ยงเริ่มปังเริ่มเปี้ยงเริ่มปังนั่นไงเรียบร้อยเปี้ยงกูแตกด้วย
อะโชเด เฮ้ย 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 ด่า เปียงปากอะไรในยำกระบอกโอ้ย โอ้ยไม่โดนเลย กะแล้วเจียวสมุนไพรทำให้ตาผ้ามัว แต่ส่วนตัวแล้วชอบชอบ รู้จักไหมบ้องเวอร์ชันไม้แปรงฟันเอ้ยไม่ใช่บ้องเลยเป็นไม้ไผ่รูปลักษณ์แบบด้ามแปรง
เฮ้อกูจูนขี้มาใหม่แล้วขี้แต่งเวอร์ชันจูนลองกับไวโอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ได
ไม่ถึงครึ่งหลอดเจี๊ยก
้ยำกระหม่อม <laughs> มีลิงที่ไหนและมีดาที่นั่นสหายกันตลอดไป <laughs> สุดาวะ
เอาจริงนะดากูเริ่มรำคาญมึงแล้วนะเนี่ย
ก็พี่เด้งบ้านบ้านบีเด้งเลี้ยงวัวนี้
แล้วมันมากับโตโล่เนี่ยนะ
เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ตื้อกระดานี้ โปพี่ดึงเขียวตันยานี้ มาไร จูชุดซื้อนี้
มาเจี๊ยบตอนนี้ของกูครบแล้วขาดแค่ก่อเกิดอย่างเดียวอยากรู้เหมือนกันความแรงของคลิที่เขาเล่นลูนคลิที่กูแตกมาเนี่ยมันจะซ้ำไหนกันเชียววะ
ไม่มีใครอยู่ในพุ่มนะครับ
แต่คลิปนี้ตุ้มมากไม่เด่นเลยใช่ไหมเลยเรียกว่าขี้ตี
กูบอกไม่มีใครอยู่ในพุ่มโอ้ย
ขี้ตีเข้าแต่งขี้ตีคน
อ่า
เดี๋ยวมามันถึงขนาดนั้นได้ไงวะ
ก่อนที่จะถามหากูถึกนะกูถามหาก่อนเลยมึงใช้โปรของอะไรเนี่ย
ไม่ปงไม่โปอะไรกันทั้งนั้นแหละมีพวกกระจอกเท่านั้นแหละที่ใช้โปเพราะพี่ใช้ของแต่งยังไงล่ะได้เวลาเอ้ย
อะโชเด โอ้ย อะโชเด ซาวารุโด
ขี้แต่งขี้แต่ง
โอ้ย
ขี้แต่งเออ
อะโชเด
ถือว่าแรงเพราะว่าไม่รู้
ตื่นเช้าเดินตามแนวโน้นนี้จูงวัวเดินก้นกับบัวนี้
มากเฮ้ยกูอยากเอาปากไอ้ยูจีที่ไปแต่งเหลือเกินมึงหยุดภาพได้สักทีวะ
โอ๊ย
เลี้ยใช่
ยำกับหมอมโอ้ตายแล้ว
เกือบไปแล้ว ไม่ได้แอมกูหรอกด่าเฮ้ย
แล้วเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กละวัวนี่ เนื้อตัวไม่ใสสะอาดนี้ไม่ได้ดื้อกระดาษนี้ ปีดื้อเกี่ยวตันยานี้ มาไล่วัวชนนี้
และแล้วเราก็ได้ก็อตสเลเยอร์แต่งๆมาแล้วเจ๊ยกฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่ป้อมเดียวก็จะครบสามทางจังหวะนี้แหละได้เวลาเฉิดฉายของฟูแบบนี้ขี้แต่งอะอยู่เนาะเฮ้ยแรงไหมไม่รู้แต่ทีแน่ตีป้อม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 เรียบร้อยสามทางนี่ได้เวลาลองของ
แสงกายมากับเงามืด ซิบซิบ จิ้ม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 
ขี้แต่งขี้แต่งเฮ้ยตายถ้ามันเลือนไม่ลดเลยวะ
จ้า จะมีเกิดแล้วก็จิ้ม
ขี้แต่งขี้ขี้จิ้มขี้
จิ้ม ด่ามาแล้วด่า ด่ายำกระบอกด่าด่า
ขี้แต่งขี้แต่ง ขี้แต่งขี้แต่งเฮ้ย
ด่า ที่ดูดน้ำวะ
มันเป็นไปได้ยังไงวะ คิดแต่งไฟ อาร์ จี บี จุกลมทองน็อตไทเท ท่อปูมด้วย มันไม่เข้าได้ไงวะ มันเป็นไปได้จังใดวะแจ็ค
แพนด้าอยู่ใน
มันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิของฟูขนาดนี้แม่งตีใครแทบไปเข้า
แพนด้าอยู่ในพุ่ม
ได้เวลาล้วงเฮ้ยด่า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 
แพนด้าอยู่ในพุ่มมันย่ำกระหม่อมแล้วกูไปไหนเดด้า
ด่าเราคุยกันก่อนด่าด่ารู้จักไหมคิดแต่งมากไอ้นิดเดียวนะด่า
เฮ้ย ด้าไม่ตาย
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลวบัว
ถึงตายแล้วด้าก็มีเกิด แล้วด้าก็ตายรอบหนึ่ง
ปีศาจตัวเธอไม่สนใจและเราเด็กบ้านบ้านที่ไม่ต้องการอะไร ไม่ทุกใจมันเด็กหาดได้ได้ลาแต่เราเด็กบ้านบ้านดีไม่เจียมตัว พอรู้ตัวว่ารักเธอมันใจเราเด็กบ้านบ้านที่ไม่ต้องเดินอะไร เราใจใจใจนะเราแค่เด็กบ้านบ้าน บ้านหมูเอาดิพี่บ้านนะพี่เราต้องตีบ้านได้ตีตีบ้านเพราะเราเป็นเด็กบ้านบ้านแต่บ้านไว้ตีที่หลังปีคนก่อนนี่พี่เบาดิ พี่เบานี่ตีคนก่อนบ้านไว้ดีหลังนี่แต่สุดท้ายเราก็เด็กบ้านบ้านแล้วสุดท้ายก็ตีบ้านนี้
มาเอ้ยคลิปกูยังไงให้ไอ้ด้ากับไอ้ยูจีแม่งเด่นกว่าตูวะ ขี้กูก็ไม่แตกไม่เด่นกับเขาเลย กูกะไว้แล้ว Made in China เอ้ยเดี๋ยวนะกูจะกูจะแหลงใต้ดาวเหี้ยเนี่ยกูเป็นลิงโอ้ย
เอ้ยสมเกียรติกูรู้สึกว่าคลิปนี้ลิงมากไม่เด่นเลยวะ
กูก็ว่างั้นแหละ เอ้าเดี๋ยวกูลิงนี่หว่า
มั่งสับสนไปหมดแล้วใครเป็นใครวะเนี่ยเสียงมั่งมั่งเอ้ยคลิปนี้ไม่ค่อยได้พากตัวละครไหนเท่าไหร่เลยผมสับสนเสียง
แป๊บหนึ่งนะกูกูไล่หาเสียงสมเกียรติก่อน โอเคสมศักดิ์กูมาแล้ว เดี๋ยวกูก็ลิงเหมือนเดิมเดี๋ยวจ้างมั่งปิดคลิปเบอร์หัวเราะอะกูสับสนเสียง คลิปนี้ไม่ได้พากใครเท่าไหร่เลย กูสับสนเสียงนี่กูสับสนสำเนียงกูด้วยนี่
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเดี๋ยวนะไอ้
มาเอ้ยเมื่อกี้เสียงชาคิดโอเคและคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เป็นความสนุกสนานนะครับผมส่วนลิงก์ Discord กับลิงก์กิจกรรมของพ่อมด Clever Pay เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างด้านด้านคอมเมนต์เอ่อคอมเมนต์ได้แหละเอาเป็นว่าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงคนมากมายจ้ะบ๊ายบายมา